บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ครับกิจกรรม เดินวิ่งพิชิต สะพานนะครับจากลานพญาศรีสัตนคราช ถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมนะครับ ก็จะเป็นการรวมตัวของกลุ่มนักวิ่งในนครพนมนะครับ เกือบจะ ทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นนักวิ่งทั้งสายสุขภาพและสายแข่งขันนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกแล้วก็ กำหนดการปล่อยตัวก็ประมาณ ตีห้าครึ่งครับ อันนี้ก็ ถือมามากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยครับ เดี๋ยวเรียกถ่ายรูปครับ
ไทบ้านเดียวกันถ่ายบ่ได้
อากาศหน่วยส่งเข้าประกวด
เวลาเราหันก้นอย่าถ่ายรูปใส่จิตตีกันเด้อ
รอสองคนนู้นหน่อย หลาย
คุณหมอปูจากอากาศอำนวยครับ ครับมาร่วมงานด้วยพี่โอครับ เยอะมากครับวันนี้อุ่นหนาฝาคั่ง
เออนะ บ่เต้นติ๊กต็อกจักรอบบ่นี่ น้อย เออเต้นติ๊กต็อกจักรอบสิ
วันนี้ขาย
อันนี้พี่ลือ พี่ลือสวัสดีครับ เราจะไปสวัสดีกันอีกทีหนึ่งที่ อาเส้นชัยครับ เยอะครับวันนี้พี่น้องเราชาวนครพนม มาร่วมกิจกรรมกันครับ บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศดีมากนะครับ ริมโขงบ้านฉันครับนครพนม สวัสดีครับพี่หล่อครับ วิ่งมา
ไปคนเดียว
สุดยอดเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีหนึ่งที่เส้นชัยครับ
ครับ มีงานเช้าอีกเลยว่าจะ
อ๋อครับ
เผื่อกลับมาแล้วแวะกลับบ้านเลย
อ๋อครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกันที่นู่น พี่ออยสวัสดีครับ เอาคร่าวๆก่อนครับผมพี่ออยสวัสดีครับ
เฮ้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 
เจอกัน
มันยังคือแบบนี้ฮัน โอ้เปียกเลยล่ะ โอ้ นอนมามา
พี่ตุ้มสวัสดีครับ
ดาวดาวติ๊กต็อกประจำทีมมามาดาวติ๊กต็อกประจำทีมเลย
พี่โอ เดี๋ยวเราไปเจอกันเส้นชัยเราคุยกันอีกทีหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ การปล่อยตัว ของนักวิ่งวันนี้ก็ มีถ้วยรางวัลด้วยนะครับพูดถึงมีถ้วยรางวัลให้ด้วย แต่ว่าก็เป็นมิตรภาพมากกว่า เป็นเป็นมิตรภาพ ที่ หาไม่ได้ง่ายๆครับหนึ่งปีเราจะมี วันนี้วันหนึ่งนะครับเป็นการ หาทุนซื้อโลงศพบริจาคให้กับโรงพยาบาลนครพนมนะครับ พอสวันนี้เรามาทำบุญอิ่มใจ บรรยากาศก็จะวิ่งวิ่งกันไปประมาณนี้ครับ มาแล้วครับปล่อยตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ ไปกันครับไม่รีบครับไม่รีบ เรื่อยๆ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันที่เส้นชัยครับเดี๋ยวผมตามไป ไปไปนี่แหละเหนือแล้วจึงกลับมาเอารถกันได้
ไปครับไปครับ
นะ เดี๋ยวผมตามครับเดี๋ยวผมตาม
เจ็บท้องแล้วนี่
ต่อก่อนต่อก่อน
เจ็บท้องแล้วนี่
ไปไหมเนี่ย เดี๋ยวบรรยากาศเส้นทางเดี๋ยวเราเก็บกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับภาพอาจจะไหวๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับ ของ นครพนมนะครับเป็น หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนะครับหรือที่เรียกว่านรขครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟ นักวิ่งที่มานะครับ จากต่างจังหวัด ก็ เชิญชวนนะครับมา เยี่ยมชมร้านมาทานกาแฟได้ที่นี่นะครับ ก็จะอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ เป็น เป็นทหารเรือครับ เป็นหน่วยของทหารเรือ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของอบจนะครับ เส้นทางสวยมากครับ บรรยากาศดี ตอนเช้าครับร่มรื่นนะครับ ถนน เส้นทางจะไม่ค่อยมีรถ ที่เป็นรถมอไซค์หรือรถยนต์วิ่งครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นทางจักรยาน
ถนนสวยครับ
ครับพี่ไอซ์ครับ อันนี้ น้องไอซ์กับพี่ที่มาจากท่าอุเทนนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มของ กลุ่มล่อโขงนะครับวิ่งล่อโขงนครพนม ก็จะทยอยกันมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หลังสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับ ที่เรามอง ไกลๆนู่นแหละครับ เส้นชัยเราจุดหมายนะครับก็อยู่ที่สะพานมิตรภาพ ที่เห็นฝั่งลิบๆนู่นแหละครับ จากจุดนี้ไปครับก็จะประมาณอีกเก้ากิโลนะครับ อ่าไม่ถึงไม่ถึงนะครับเก้ากิโลประมาณแปดกิโล นะฮะป้าย อบจ.อากาศตอนเช้าๆดีมากเลยครับ นักวิ่งก็จะแบ่งเป็น หลายๆกลุ่มนะครับก็วันนี้เราไม่ได้เน้นที่ผลการแข่งขันนะครับ เน้นในการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อ หาเงิน สมทบทุน บริจาคในการซื้อโลงศพ ให้กับโรงพยาบาลนครพนมนะครับ ก็เลย ทำให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นพี่น้องนักวิ่งมากันเยอะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้น้ำนะครับ จุดที่หนึ่งครับ สนับสนุนโดย โรงแรมบลูนะครับ ที่พัก ที่พัก เป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงอีกที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บลูโฮเทลนะครับ แนะนำนะครับ พี่น้องนักวิ่งที่ พี่น้องนักวิ่งที่ มีโอกาสได้มาเที่ยวนครพนมนะครับ แนะนำที่พักนะครับ ติดกับแม่น้ำโขงวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ได้ที่นี่เลยนะครับ คุณตุ้มไปต่อนะครับ ถัดไปก็จะเป็น อีกโรงแรมหนึ่งนะครับ เป็น โรงแรมชีวาโขงนะครับ ซึ่งสร้างขึ้น เมื่อไม่นานนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่ติดกับฝั่งแม่น้ำโขงนะครับเยื้องๆกันกับโรงแรมบูครับ ก็จะเป็น ชีวาโขงนะครับ พอดีนะครับ แวะ วัด อ่า วัด สิริพุทธารามนะครับอยู่ที่บ้านท่าควาย นะครับเป็นชุมชน ชุมชน อยู่ในเขตเทศบาลเมืองนะครับ ก็ผมเดินมามาเจอเรือยาว เป็นเรือยาวของ ทางวัดนะครับ ที่ชื่อว่าเรือเทพสิริชัยครับเมื่อก่อน มีชื่อเสียงมากครับ นะครับตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเอาออกมา เตรียมตัวนะครับ หลังจากใกล้จะออกพรรษาก็จะมีการแข่งขันเรือยาวนะครับประเพณี ซึ่งปีนี้จังหวัดนครพนมก็ได้จัดขึ้นนะครับ ก็จะมีเรือ ในเขตชุมชนเทศบาลเมืองนครพนมก็ หลายลำนะครับ แต่นี่เป็น ของวัดสิริพุทธารามนะครับชุมชนบ้านท่าควายนะครับ ก็จะมีขนาดน่าจะประมาณห้าสิบห้าผีผีไฟผีฝีพายครับ เทพสิริชัยครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ผมน่าจะอยู่แนวหลังๆแล้วแหละ โอเค ทำไมอาจารย์แอดพาวิ่งช้าจัง นี่ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่อยู่ บริเวณ ริมโขงนะครับเป็นเส้นทางจักรยานนะครับ สวยงามครับ อันนี้อันนี้อันนี้ หืม เฮ้ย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 โอ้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  เร็วเร็วไป ไปกันโอ้โห เอาไงเนี่ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว มาตามด้วย ไป ครับ <laughs> ทิ้งแล้วอ่ะทิ้งมา น่ารัก เฮ้ยไปกลับไป เหมือนจะมาส่ง ช่วงนะครับเป็น ที่เป็นหมู่บ้าน อาสามารถนะครับ ก็จะมี ร้านอาหารนะครับที่เป็น ร้านเกี่ยวกับอาหารปลาครับ ก็จะปลูก สร้างเรียงรายกันอยู่ริม บริเวณฝั่งแม่น้ำโขงนะครับใน ชุมชนบ้านอาสามารถนะครับ ซึ่งวิถีชีวิต ชาว อาสามารถก็จะเป็นชุมชนไทยแสกครับ เนี่ย ร้านอาหารเยอะมากครับ ขึ้นไปจน อีกประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหารทั้งหมดนะครับที่อยู่ทางฝั่งขวามือเนี่ย ถ้านักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าพี่น้องที่มาเที่ยวนครพนมอยากทานอาหารปลานะครับ ปลาน้ำโขงนะครับ แวะมาได้ที่นี่เลยครับ มีร้านไว้บริการเยอะมาก ตัวนี้ก็จะเป็น ศาลนะครับ เป็นที่เรียกว่า เหมือนองค์มูครับ ก็จะเป็นภาษาแสกนะครับ เด่นวันองค์มูนะครับเป็นที่สักการะ ของชาว ไทยแสกนะครับในชุมชนอาสามารถ ก็ วันที่ สิบสี่ สิบห้า มกราคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมี พระป่าสามัคคีครับ ทำรูปเหมือนท่านองค์มูนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาว ชุมชนอัสมาศนะครับ ไทยแสกมา ก็จะเป็นชุมชน ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับร้านนี้ ร้านประจุมชมโขงครับ ร้านนี้ก็อาหารอร่อยนะครับแนะนำ ถ้ามีโอกาสได้แวะมาก็ เชิญนะครับ ชื่อร้านว่าปลาจุ่มชมโขง ถัดไปก็จะเป็น ก็มีอีกร้านหนึ่งครับ อีกประมาณ สี่กิโลครับก็จะถึง เส้นชัยนะครับที่อยู่ ข้างหน้า อันนี้เป็นร้านภูตะวันนะครับ ของพี่บุ๋มนะครับ ภูตะวันปลาจุ่มครับ เนี่ยอาหารปลาน้ำโขงปลาจุ่ม เปิดบริการตั้งแต่สิบ นาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เชิญชวนนะครับแวะมาทานข้าว กันได้ ตอนนี้ครับก็มาถึงจุดให้น้ำ ที่วัด วัดพระธาตุ สำราญใต้นะครับ วัดธาตุสำราญใต้เป็นวัด เก่าแก่นะครับ คู่บ้านคู่เมืองของนครพนมอีกวัดหนึ่งเลยครับ เนี่ย ประวัติเนี่ยผม ได้ยินคร่าวๆนะครับถ้าผิดถูกยังไงก็ ให้ข้อมูลมาได้นะครับเป็นพระธาตุพนมเอ่อเป็นพระธาตุ ที่ มีผู้มีจิตศรัทธาสมัยก่อนนั้นนะครับ ใครครับ โอ้โห ก็ มาเล่าต่อครับถึงความเป็นมาของพระธาตุ บ้านสำราญใต้ครับ นะครับเหมือนที่ผมว่าผิดถูกก็ไม่ว่ากันครับเป็น กลุ่มของผู้สร้างพระธาตุพนมครับ ได้ผ่านมา บริเวณหมู่บ้านสำราญนะครับ ก็ได้ เป็นจุดพัก พักเพื่อที่จะ รอเดินทางไปพระธาตุพนม ก็เลย มีความคิดในการ สร้างพระธาตุ ไว้สักองค์หนึ่งนะครับ ก็สร้าง ก่อนที่จะเดินทางไปสร้างพระธาตุพนม อันนี้คือผิดถูกยังไงถ้ามีผู้รู้ก็ชี้แนะกันได้นะครับ ผมผมได้ข้อมูลมา ประมาณนี้นะครับผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไป พบกันหน้าเส้นชัยครับอีกประมาณสองกิโลกว่าๆนะครับก็จะถึงละ สะพานอยู่ด้านหน้านู้น